สถานการณ์การปะทะอิสราเอลปาเลสไตน์ยังทวีความรุนแรง ยอดเสียชีวิตพุ่งดัน Gold Spot สูงกว่า หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญแล้ว Spdr กลับลำเข้าซื้อกว่า สี่ ตัน มาดูกันครับ ก่อนรับชมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ ในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอิสราเอลโจมตีทางอากาศในฉนวนกาซาทำให้ผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบสอง ศพ ถือเป็นวันที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดในเหตุปะทะนองเลือดที่ยืดเยื้อมาเกือบสัปดาห์ โดยสถานการณ์ความไม่สงบในเยรูซาเล็มและฉนวนกาซานี้ฆ่าชีวิตผู้คนไปกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ศพในฉนวนกาซาและฝั่งเยรูซาเล็มอีก สิบ ศพ นายอันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการสหประชาชาติ ร้องขอให้มีการหยุดความรุนแรงโดยทันที และเตือนถึงวิกฤตความมั่นคงและมนุษยธรรมที่ไม่อาจควบคุมได้ แต่ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆจากการประชุมคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเลย โดยทางอิสราเอลประกาศในตอนเช้าวันที่ สิบหก พฤษภาคม ว่าได้เดินหน้าโจมตีทางอากาศในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาถล่มเป้าหมายต่างๆกว่า เก้าสิบ แห่งทั่วฉนวนกาซา หนึ่งในนั้นคือการทำลายอาคารสำนักงานสื่อมวลชนหลังหนึ่ง ซึ่งสร้างความไม่พอใจแก่นานาชาติเป็นอย่างมาก โดยประธานาธิบดีอิสราเอลเนทันยาฮูให้สัมภาษณ์กับนักข่าว ซี บี เอส ปกป้องการโจมตีและอ้างว่าอาคารดังกล่าวยังเป็นที่ตั้งของสำนักข่าวกรองของพวกก่อการร้ายปาเลสไตน์ด้วย ดังนั้นจึงเป็นเป้าหมายที่ชอบธรรม และยืนยันจะใช้มาตรการต่างๆ ป้องกันไว้ก่อนการโจมตีเพื่อไม่ให้ใครได้รับบาดเจ็บ และในข้อเท็จจริงคือในอาคารนั้นไม่มีใครเสียชีวิต ที่มาข่าว เอ เอฟ พี โดยหลังจากที่เหตุการณ์ในอิสราเอลและปาเลสไตน์นั้น ในเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมามีการทวีความรุนแรงมากขึ้น ตามข่าวดังกล่าว ส่งผลให้ราคาทองคำในช่วงเช้าวันจันทร์นั้นทะยานขึ้นทันที ตอนนี้อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง เหรียญแล้ว ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือนนับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา โดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ราคาทองคำนั้นกังวลนโยบายการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟด จนปรับตัวลดลงไปเล่นอยู่ในระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสิบ เหรียญ จนปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา การทวีความรุนแรงของสถานการณ์ในอิสราเอลและปาเลสไตน์ได้สร้างความกังวลไปทั่วโลก และทำให้ราคาทองคำกลับขึ้นมาเล่นระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญอีกครั้ง นอกจากนี้ราคาทองคำยังรอคอยข่าวความเคลื่อนไหวด้านเงินเฟ้อจากธนาคารกลางสหรัฐ สัปดาห์ที่แล้วนายโรเบิร์ตแคปเลนประธานเฟดจากดัลลัส กล่าวเตือนเมื่อวันศุกร์ว่าการคาดการณ์เงินเฟ้อของเฟดนั้นเพิ่มขึ้นอย่างน่าเป็นห่วง เนื่องจากความไม่สมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทานสำหรับตลาดแรงงานและตลาดสินค้าทำให้ระดับราคานั้นสูงขึ้นอย่างผิดปกติ นอกจากนี้ ลอเรตตา เมสเตอร์ ประธานเฟดจากคลีฟแลนด์ กล่าวว่าขณะนี้นโยบายของเฟดอยู่ในจุดที่เหมาะสมอยู่แล้ว โดยนักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงรอความเคลื่อนไหวจากรายงานการประชุมเฟดวันพุธนี้ ต่อมาดูตัวเลขเศรษฐกิจเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารวมถึงวันเสาร์ด้วย ตัวเลขสำคัญส่วนใหญ่ออกมาไม่ดี โดยเฉพาะตัวเลขดัชนียอดขายปลีก เดือนต่อเดือนเมษายน ที่ครั้งก่อนนั้นเพิ่มสูงถึง สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ครั้งนี้ไม่เติบโตเลยอยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่คาดการไว้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยตัวเลขที่ภาพรวมออกมาไม่ดีนี้ทำให้ดัชนีดอลลาร์สหรัฐ คงทรงตัวอยู่ในระดับแนวรับที่ระดับใกล้เคียง เก้าสิบจุดหนึ่ง ถึงจุดสอง พอยต์ ตัวเลขสำคัญในช่วงวันเสาร์เป็นตัวเลขสถานะสุทธิ การถือครองทองคำของนักลงทุนรายใหญ่ในสหรัฐอเมริกา ปรับเพิ่มจากระดับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดเจ็ด เค เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสองจุดสาม เค เป็นการปรับขึ้นสูงสุดในรอบ สาม เดือนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม วันนี้เป็นจบสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤษภาคม สอดคล้องกับที่ Spdr เข้ามาซื้อถึง สี่ ตัน ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ต่อมาดูตัวเลขสำคัญในคืนนี้ ช่วงหนึ่งทุ่มมีการแถลงของนางแมคเคิล ธนาคารกลาง อี ซี บี ต่อมาในช่วงทุ่มครึ่ง มีดัชนีภาคการผลิตรัฐนิวยอร์ก และในช่วงสามทุ่มถึงสามทุ่มครึ่ง มีการแถลงของสมาชิกเฟด ต่อเนื่อง ต่อมาดู การถือครองทองคำของกองทุน Spdr ในวันศุกร์ที่ผ่านมา โดย Spdr ซื้อเพิ่มไป สี่จุดศูนย์แปด ตัน ทำให้ทองคำแท่งรวมในคลัง ล่าสุดอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันยี่สิบแปดจุดสามหก ตัน ทำให้เดือนนี้กองทุน Spdr กลับมาซื้อทองคำไปแล้วกว่า สิบเอ็ดจุดสามสอง ตัน ยอดขายทั้งปีลดลงเหลืออยู่ที่ระดับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสามแปด ตัน ต่อมาอัปเดตจำนวนผู้ติดเชื้อรายวัน สถานการณ์โควิดประเทศไทยประจำวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ผู้ติดเชื้อรายวันสูงถึง เก้าพันหกร้อยสามสิบห้า ราย ผู้เสียชีวิต ยี่สิบห้า ราย เป็นการพบผู้ติดเชื้อในเรือนจำเป็นจำนวนสูงถึง หกพันแปดร้อยห้าสิบสาม ราย แน่นอนว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อที่สูงขึ้นเป็นจำนวนมากนี้ ย่อมส่งผลกระทบต่อ ภาพรวมการลงทุนอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ รวมถึงค่าเงินบาท ครับต่อมาดูสถานการณ์เงินบาทในวันนี้ วันนี้ค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบห้า สตางค์ เป็นการอ่อนค่าสูงที่สุด ตั้งแต่เดือนกลางเดือนเมษายนช่วงสงกรานต์เป็นต้นมา เนื่องจากข่าวตัวการแพร่ระบาดโควิดที่หนักมากในกลุ่มผู้ติด เชื้อในเรือนจำ นะครับ ก็เป็นจำนวนที่สูงถึงเกือบ หนึ่งหมื่น รายเป็นครั้งแรก สถานการณ์นี้สร้างความกังวลต่อภาพการลงทุนนะครับ แล้วก็ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจนะครับ แล้วก็ภาพรวมของการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรค มากด้วยนะครับ เป็นภาพลบมากๆ ทำให้ประชาชนเนี่ยค่อนข้างเสียกำลังใจนะครับ หากว่าสถานการณ์นี้ยังคงยืดเยื้อต่อไปและตัวเลขผู้ติดเชื้อยังสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เอ่อแบบทวีคูณสัปดาห์ต่อสัปดาห์อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำให้ตอนนี้ในค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบสี่ สตางค์ถึง สี่สิบห้า สตางค์ อย่างนี้เนี่ยภาพรวมของเงินบาทเนี่ยยังมองอ่อนค่าต่อนะครับ โดยมีเป้าหมายที่ระดับ สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ สตางค์ หากสถานการณ์ในประเทศยังไม่ดีขึ้น การอ่อนค่านี้เป็นการอ่อนค่าที่ค่อนข้างมีนัยสำคัญมาก เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงที่ดัชนี ค่าเงินดอลลาร์นั้นภาพรวมคือการอ่อนค่า แต่ ค่าเงินบาทนั้นกลับอ่อนค่าไปมากกว่าค่าเงินดอลลาร์อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันสะท้อนให้เห็นชัดเจนถึงความไม่เชื่อมั่นในการลงทุนในประเทศไทย นะครับ ส่งผลให้ค่าเงินเนี่ยอ่อนค่ามากกว่า ค่าเงินดอลลาร์ที่กำลังอ่อนค่าตอนนี้ไปมากๆอีกนะครับ ก็หมายความว่าเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆทั่วโลกแล้วเนี่ยประเทศค่าเงินบาทเนี่ยอ่อนค่าไปมากกว่าค่าเงินดอลลาร์ ปกติค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ย ตัวเงินบาทจะต้องแข็งค่า แต่ตอนนี้ค่าเงินดอลลาร์อ่อน แต่เงินบาทกลับอ่อนเพิ่มไปอีกนะครับ ครับ ต่อมาดูดัชนี SET Index นะครับ วันนี้นี่ก็ออกมาอยู่ในกรอบลบที่ต่ำกว่าระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดเหมือนเดิมนะครับผม นะครับ ก็โดยไปทำต่ำสุดที่แถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สามสิบ จุดบริเวณนี้นะครับผม ตามที่ ลากไว้นะครับ แล้วก็ขึ้นไป high สุดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า จุดอะแต่ว่ายืนไม่ได้นะครับ ก็ยังเล่นอยู่แถวๆ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จุดนะครับ ภาพรวมของ ผู้ติดเชื้อโควิดแบบนี้นี่ไม่อาจทำให้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยขึ้นผ่าน แนวโน้มตรงนี้ไปได้นะครับ แม้ว่าตัวดาวโจนส์เองหรือว่าตัว NASDAQ เองเริ่มจะมา rebound แล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์นั้นก็ ยังยืนอยู่ในกรอบลงนะครับ ก็มองเป้าหมายระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะครับ เป็นแนวรับสำคัญนะครับ แล้วก็แนวต้านสำคัญตอนนี้ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดถึง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ จุดนะครับ ก็อาจจะประมาณไว้บริเวณนี้ก็ได้นะครับ เส้นสีฟ้าเนี่ยครับ เป็นราคาเฉลี่ย ห้าสิบ วันนะครับผม ก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้า จุด ถ้าดัชนีเนี่ยยังยังเล่นต่ำกว่าโซนสีฟ้านี้เป็นต้นไปเนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นถึง ภาวะความไม่เชื่อมั่นในการลงทุนนะครับ แล้วก็ดัชนีนั้น ก็ กำลังรอคอยข่าวดีนะครับ ว่าจะยับยั้งการแพร่ระบาดได้ไหม ถ้าเกิดการแพร่ระบาดของโควิดเนี่ยยังอยู่ยังอยู่ในระดับใกล้เคียง หนึ่งหมื่น รายอย่างเงี้ยนะครับ อย่างที่ออกมาวันจันทร์ซึ่งเป็นข่าวร้ายเนี่ย ก็จะส่งผลมากๆต่อภาพรวมภาพรวมการลงทุนนะครับ ครับ ต่อมาดูแนวโน้มทางเทคนิคของราคา Gold Spot นะครับ หรือราคาทองคำต่างประเทศนะครับ ตอนนี้อยู่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสอง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม เหรียญนะครับ อยู่ใกล้แนวต้านที่มาร์กเอาไว้เลยนะครับ ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยราคาทองคำนะได้ขึ้นมา สาม วันนะครับ หลังจากที่ เมื่อวันพุธที่แล้วเนี่ย คือลงแรงเนื่องจากกังวลนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยของเฟดนะครับ แต่ว่า ข่าวสงครามใน อิสราเอลกับปาเลสไตน์เนี่ยดันราคาทองกลับขึ้นมาในช่วงกลางสัปดาห์เลยครับ ต่อเนื่อง สาม วันรวมถึงวันนี้วันจันทร์นะครับ ก็เป็น สาม วันแล้วที่ ดีดกลับขึ้นมาชนแนวต้านเลยทำให้แนวโน้มราคาทองเนี่ยมองเป้าหมาย แนวหากทะลุผ่านแนวต้าน หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า ถึง แปดร้อยห้าสิบหก เหรียญไปได้เนี่ย ก็จะมองเป้าหมายต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะลากเป้าหมายขึ้นมาเลยนะครับ เป้าหมายต่อไปเนี่ยอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นะครับ บริเวณนี้เส้นนี้นะครับเห็นไหมฮะ เส้นนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหรียญ ซึ่ง ซึ่งเป็นแนวต้านต่อไปค่อนข้างมากครับ เพราะว่ามีการชนถึงสองครั้งเลย สองครั้งเลยนะครับ แล้วแนวต้านถัดไปหากทะลุไปก็คงมองราวๆ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ ซึ่งเป็นแนวต้านจิตวิทยาด้วยนะครับ เป็นแนวต้านหลักร้อยนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมของราคาทองเนี่ยยังมองขึ้นต่อนะครับผม แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ย เนื่องจากยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญตรง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบหก เหรียญเนี่ยนะครับ ถ้ามีการขายทำกำไรเร็วลงมาแนวรับแรกเนี่ยจะอยู่แถวๆ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า เหรียญถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เหรียญ โซนนี้เป็นโซนที่ซื้อได้นะครับผม แต่ถามว่าราคานี้ควรซื้อไหม ถ้าดูจากเนื้อข่าวในตอนนี้เนี่ยถือว่าซื้อได้เหมือนกันนะครับ นะครับ ช่วงที่อยู่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เหรียญเนี่ยถือว่าซื้อได้เหมือนกัน เพราะว่าเนื้อข่าวค่อนข้างแรงนะครับ ในเรื่องของปาเลสไตน์กับอิสราเอลนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้า นักลงทุนไม่รีบร้อนนักนะ หรือใจร้อนหน่อยเนี่ย วันพุธนี้จะมีประชุมเฟดนะครับ เกี่ยวกับ เกี่ยวกับมาตรการนะครับทางการเงินนะครับ หรือว่าการแถลงการเกี่ยวกับเงินเฟ้อนะครับ ว่าเศรษฐกิจนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องใช้เครื่องมือทางการเงินเหล่านี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งอาจทำให้ทองคำเนี่ยอาจจะปรับตัวลงได้ก่อนนะครับ ก็มองแถวแถว หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ เลนจ์นี้เนี่ยสามารถเข้าซื้อได้ ทำราคาเฉลี่ยให้ดีนะครับ เลนจ์นี้ ถ้าเกิดซื้อได้เนี่ยก็จะมีจุดที่ รับสำคัญอีกรับหนึ่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ย ถ้าเกิดยืนอยู่บน หนึ่งพันแปดร้อย ก็ยังมองภาพรวมเนี่ยเป็นบวกอยู่ดีสำหรับราคาทองนะครับ แล้วมองเป้าหมายเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า เหรียญถึง หนึ่งพันเก้าร้อย เหรียญแล้วนะ ณ ขณะนี้นะครับ ตอนนี้ในภาพรวมยังมองให้ซื้ออยู่นะครับ แต่ว่าเอ่อถ้ามีย่อหน่อยก็ดีนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยรันต่อเนื่องมา สาม วันทำให้เกิดเอ่อ overbought ในระยะสั้นได้นะครับ หรือว่าภาวะซื้อสูงเกินไป เพราะงั้นถ้าเกิดเราหวังย่อเนี่ยประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ ถึง ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ เอ่อ สองช่วงราคาเนี่ยน่า น่าสนใจที่จะเข้าซื้อนะครับ ต่อมาดูดัชนี Dollar Index นะครับ ก็อยู่ในกรอบขาลงชัดเจนเหมือนเดิมนะครับ ยังอ่อนค่าครับ แล้วก็ตอนนี้อยู่ที่ระดับ เก้าสิบจุดสามศูนย์ นะครับผมก็ยืนกันยังอ่อนเลยครับ แล้วก็กองอยู่ตรงแนวรับด้วยนะครับ ก็คาดการณ์ว่าจะอ่อนหลุดแนวรับสำคัญที่ เก้าสิบ point หรือเปล่า ถ้าหลุด เก้าสิบ point เนี่ยมองแถวๆ แปดสิบเก้า point เลยทีเดียว ปัจจัยสำคัญก็เป็นวันพุธนี้แหละครับ ที่เฟดจะออกมาแถลงไขเพิ่มนะครับ หรือว่ายืนยันแนวโน้ม เอ่อ เกี่ยวกับมาตรการทางการเงินเพิ่มนะครับ ถ้าเกิดไม่มี แต่จริงๆเฟดอ่ะก็ส่งสัญญาณมาอยู่แล้วว่าจะไม่ใช้มาตรการการเงินอย่างการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมานะครับ แล้วแต่ว่าเขาก็ยังดูกันอยู่ว่าจะให้สัญญาณอะไรเพิ่มหรือเปล่า จะลดการใช้มาตรการ คิว อี หรือผ่อนคลาย คิว อี หรือเปล่านะครับ อ๋อ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ดอลลาร์แข็งได้ถ้ามีการลดการใช้ คิว อี หรือว่าการให้สัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยเข้ามานะครับ แต่ถ้าเกิดยังคงมาตรการเดิมต่อไปเนี่ย ดอลลาร์แนวโน้มนี่คืออ่อนค่าค่อนข้างชัดนะครับ มองแนวรับสำคัญอยู่ที่ เก้าสิบ point นะครับ ถ้าหลุด เก้าสิบ point ราคาทองขึ้นค่อนข้างมากนะครับ ก็คือวันพุธเนี้ยก็จะเป็น เป็นธีมสำคัญที่นักลงทุนรอนะครับ ว่าจะหลุดแนวรับหรือเปล่านะครับ ครับ ต่อมาดูอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ก็ในส่วนนี้ยังอยู่ในกรอบเดิมนะครับ อยู่ที่ระดับหนึ่ง ปัจจุบันอยู่ระดับ หนึ่งจุดหกสอง นะครับ ก็ไม่ค่อยเปลี่ยนเลยครับ สำหรับแนวโน้มของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐนะครับ ไปอยู่ในแนวโน้ม ขึ้นอยู่ครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ก็คือการขายพันธบัตรต่อเนื่องนะครับ ว่าภาพรวมยังคงอยู่ในแนวโน้มการขายพันธบัตรต่อเนื่องนะครับ ก็มีเป้าหมายนะครับ เหมือนเดิมก็คือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ ถ้าเกิด ถ้าเกิดยังไงก็ตามเนี่ย วิวการลงทุนไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วมองว่าเศรษฐกิจฟื้นต่อไปได้ ไม่ได้มีอะไรมาขัดวิวการลงทุนหรือการฟื้นของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ย ก็ย่อมส่งผลดีแน่นอนนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ข่าวสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็เป็นธีมหนึ่งที่ต้องติดตามมากๆนะครับ ข่าวสงครามระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์นะครับ เพราะว่า เอ่อ มี มีเบื้องหลังที่เป็นตัวใหญ่อย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่อยู่หลังอิสราเอลอยู่นะครับ แล้วก็ทางรัสเซียกับทางอิหร่านเนี่ยก็อยู่เบื้องหลังกลุ่มโลกอาหรับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองกลุ่มนั้นก็มีเรื่องที่เป็นอริกันอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ต้องติดตามให้ดี เพราะว่าหากว่ามีสงครามโลกหรือว่าสงครามใดๆที่มีการขยายตัวเพิ่มขึ้นในช่วงนี้ย่อมไม่ดีต่อการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกแน่ๆนะครับ นะครับ ก็จะทำส่งผลให้ ผลอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่กำลังกำลังรันเนี่ยขึ้นเข้าสู่บริเวณ สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะกลับมาซื้อกลับนะครับ ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวสารเรื่องสงครามเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญอยู่พอสมควรนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดูตัวของ ดัชนีดาวโจนส์นะฮะ ดัชนีดาวโจนส์วันนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยปิดไป สามหมื่นสี่พันสามร้อยแปดสิบสอง จุดนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย เราเห็นได้ชัดว่าเริ่มฟื้นขึ้นมานะครับสำหรับดัชนีดาวโจนส์หลังจากพักฐานมา สาม วัน คราวนี้อยู่ในกรอบเดิมนะครับ กรอบของเขาก็จะอยู่ตรงนี้ครับ ผมจะตีกรอบไปเลยนะครับ ปึ๊บนะครับ อ่า เห็น เห็นชัดเจนแล้วนะครับ ว่าแนวรับของดัชนีดาวโจนส์เนี่ยอยู่บริเวณนี้แล้วประมาณ ใกล้เคียงกันนะ สามหมื่นสามพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุดถึง สามหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับ ก็บริเวณนี้ครับ กรอบต้านก็คือ สามหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย จุดนะครับ ก็มองกรอบ ก็ต้องดูนะครับว่า เอ่อ ความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจอาจจะมีสูงขึ้นมากกว่าไหม เพราะว่ารอบที่ผ่านมาเนี่ยคือมีการพักฐานนะครับ เกิดจากการกลัวการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ แล้วก็ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เริ่มซื้อกลับมานะครับ ต่อมาดูดัชนี NASDAQ นะครับ ดัชนี NASDAQ เนี่ยก็ฟื้นขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะครับ ตอนนี้อยู่ระดับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยหกสิบห้า จุดนะครับ ก็ ก็ยืนขึ้นมาบ้างหลังจากที่ลงไปแรงเลยเป็นเวลา สาม สัปดาห์นะครับ อ๋อ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญนะครับ แล้วเกิดเราสังเกตเนี่ยจะ จะเห็นตรงนี้นะครับ ก็คือเป็นราคาเฉลี่ย ห้าสิบ วันหรือ สอง เดือนนะครับ ตรงนี้ครับประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ จุดเนี่ยดัชนียังเล่นต่ำกว่าแนวโน้มนี้นะครับ ทำให้มองเนี่ยมองเป็นภาพติดลบสำหรับดัชนี NASDAQ อยู่ซึ่งกำลังพักฐานนะครับ จาก เนื่องจากว่าเศรษฐกิจจริงเริ่มฟื้นกลับขึ้นมาเศรษฐกิจที่เป็นอนาคตเนี่ยก็ถูกลดความสำคัญลงไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นตลาดหุ้นเหมือนกันนะครับ ก็เลยเม็ดเงินที่ยังเข้ามาต่อเนื่องก็ยังก็ยังคาดหวังในตัวกำไรในตลาดนี้มากนะครับ วันนี้จบการวิเคราะห์แล้วนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ ขอบคุณมากครับ